โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญู กตเวทิตาติ ติ พระฉันเลยนะ อันนี้มนต์นะครับ ฉันช้าๆก็ได้นานๆไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอก ผมเรียบร้อยแล้ว ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาบุญกับทางท่าน พระครูวิทูลธรรมาภิรมย์ รองเจ้าคณะอำเภอชำนิ เลขานุการเจ้าคณะเจ้าคณะอำเภอชำนิ แล้วก็พระภิกษุ พระเถรานุเถระเจ้าคณะตำบล ทุกตำบล ในตำบลมาทุกตำบลนะโยมนะแต่ว่าไม่ได้ออกมาที่นี่ เออไม่ได้ออกมาเพราะว่านัดมาทุกตำบล แล้วเจริญพรอย่างท่านนายอำเภอ โชคชัยสว่างรัตน์และ ปลัด อาวุโส ตลอดทั้ง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน นายก เทศมนตรีก็ดีนายก อบต.ก็ดี และเรา ชาวบ้าน ทุกใช้คำอย่างนี้นะครับว่าทุกหมู่เหล่า ของอำเภอชำนิ ที่ได้มาร่วมกันทำบุญตักบาตร วัน จะว่าว่ายังไงดี ไม่ใช่วันสุดท้ายนะ ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายในการบวช เทิดพระเกียรติในหลวงตามโครงการ ตามโครงการที่เราท่านทั้งหลาย รู้จักกันเราใช้คำนี้รู้จักกัน โดยเฉพาะ วันนี้อาตมามามองดู มาทีหลัง ก็มาก โยมมามาก ใช้คำว่ามากมายก็ได้ โยมมามากมายดูรถจอดเต็มจากหน้าวัดตะเหลง ไปถึงกลางทุ่ง นายจะไปนั่งที่นู่น ที่อ๋อนั่งตามสบายนะโยมนะเอาอย่างนี้นั่งตามสบาย อาตมาจะพูดช้าๆไม่พูดเร็วหรอก เออถ้าพูดเร็วหลวงพ่อก็จะฉันเร็ว อาตมาขึ้นบาลีว่านิมิตตังสาธุรูปนัง นิมิตคือเครื่องหมายของคนดี อาตมายังนั่งภูมิใจดีใจตั้งแต่ โครงการในการบวช แล้วก็มานั่งคิดอีกอย่างหนึ่งว่าการบวชในคราวครั้งนี้เราจะไปไหวไหม ก็ปรึกษาคุยกับทางรองทำยังไง พอวัน แรกเนาะวันแรกมาบวช ปลื้มใจโยมเห็นทางโดยเฉพาะก็ทางท่านนายอำเภอ ท่านมีงบประมาณถามหลายๆอำเภอเรื่องนี้เราไม่ต้องไปเทียบกันเนาะถามหลายๆอำเภอก็ ไม่ค่อยมีเหมือนเรา อย่างบางอำเภอก็ นิดหน่อยทำไมเราจึงพูดถึงงบประมาณ เพราะว่าการบวชพระนี่ต้องก็ใช้งบประมาณเป็นห่วง เรื่องการอยู่การฉันนี่แหละไอ้เรื่องอื่นไม่ค่อยเป็นห่วงหรอก แต่พอมาแล้วเนี่ยเห็นพระเรามาบวช ก็มีแต่พระที่ผ่าน อุปสรรคต่างๆมาแล้ว ผ่านอุปสรรคต่างๆมาแล้ว แต่การเคยเป็นหัวหน้าก็ดีเคยเป็นผู้ช่วยก็ดีเคยเป็นผู้ใหญ่ก็ดีเคยผ่านอบตอบตมาแล้ว ก็ไม่เป็นห่วง พอถึงวันที่สองก็ถามท่านรอง เป็นยังไง เออก็ดี ญาติโยมมาทำบุญตักบาตร ไม่ขาด พระสงฆ์เราก็ ฉันไม่ขาดไม่ไม่ขาดมีแต่เหลือ มีแต่เหลือ ที่เหลือก็เพราะว่าญาติโยมเอาใจใส่ ญาติโยมเอาใจใส่ ทีนี้เราท่านทั้งหลาย พระพูดถึงพระในคราวครั้งนี้เมื่อกี้ก็พูดกับทางท่านนายอำเภอว่า เราประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จอย่างมาก ทำไมถึงพูดอย่างนั้นอาตมาปลื้มใจโยม ท่านนายอำเภอปลื้มใจ หนึ่ง พระภิกษุสงฆ์ที่มาบวชโยม เข้าพรรษา เกือบครึ่ง สิบสี่รูป โอ้นี่ถ้านี่ถ้าว่าก่อนวันที่หนึ่งนี่โยมนี่ตึ้งเลยเนาะ เออสิบสี่รูป ลาสิกขาเพียงสิบห้ารูป นี่เป็นบุญ โยม เป็นบุญของเราเหล่าชาวพุทธ แล้วก็ได้แสดงออกถึงความกตัญญู นิมิตอาตมาคำว่านิมิตก็คือเรายกเอาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง แล้วเราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มาแสดงออก การตอบแทนคุณ อาตมาก็ว่าคุณของแผ่นดิน อย่างเรามีในหลวงของเรารัชกาลตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งขึ้นมาแหละแต่นั้นเรายังเกิดไม่ทันเรามาพูดรัชกาลที่แปดที่เก้าที่สิบโดยเฉพาะปัจจุบันนี้รัชกาลที่สิบ เราก็ไม่เคยได้ ไปถึง ถึงท่านเหมือนกันนะไปถึงท่านถึงพระเดชพระคุณท่านแต่เราเราพุทธบริษัททั้งหลายครั้งนี้ ถือว่าเราได้ทำอันยิ่งใหญ่ อาตมาเชื่อได้ว่าแม้แต่ทางท่านนายอำเภอท่านก็ปลื้มใจ กับพี่น้องชาวบ้านเราทุกคน ที่ให้ความร่วมมือ โดยเฉพาะก็ทาง หมู่ประเทศอาตมาใช้อย่างนี้นะข้าราชการทุกหมู่เหล่า ให้ความร่วมมือกับท่าน ท่านก็ปลื้มใจ ที่อาตมา มาอยู่ตรงนี้ที่พูดตรงนี้ก็ ก็มีนายอำเภอ มาหลายท่านนะเนาะพูดง่ายๆมาหลายสิบท่าน ก็ไม่ค่อยได้มาร่วมงานในลักษณะอย่างนี้ แต่อย่างงานอย่างอื่นเราร่วมแต่ว่างานลักษณะอย่างนี้ ในการบวชเทิดพระเกียรติในหลวง ครั้งแรกนี่เราคิดว่า เออได้ไม่กี่คน มาประชุมปรึกษาหารือกัน ว่าทำอย่างไรจะมีผู้มาบรรพชาอุปสมบท ให้ได้อย่างน้อยๆก็ให้ได้เท่าวันเกิดของท่านวันที่ยี่สิบแปด เท่าวันเกิดของท่านไม่ถึงอายุครบหกรอบท่านก็ตาม แต่ขอให้ได้เท่ากับวันเกิดที่วันเกิดถึงยี่สิบแปด พอ ถึงวันจริงๆเราได้ถึงยี่สิบเก้าคนยี่สิบเก้าท่าน นี่ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ พระที่เราบวชจงปลื้มใจนะพระเราที่บวชจงปลื้มใจ ว่าบวชในคราวครั้งนี้เนี่ยเราได้บวชหนึ่ง เราได้ตอบแทนคุณแผ่นดิน สอง เราได้ช่วยกันสืบอายุพระพุทธศาสนา ตอบแทนคุณแผ่นดินยังไงโยมตอบแทนคุณแผ่นดินก็คือ ตอบแทนคุณในหลวงของเรา รัชกาลที่สิบท่าน โดยปกติ เราจะเห็นว่าส่งไปเฉพาะที่จังหวัด ที่จังหวัด จังหวัดละเจ็ดสิบสามรูป จังหวัดละหกสิบสองรูป อย่างนี้เป็นต้น แต่จังหวัดบุรีรัมย์นี่ ยิ่งใหญ่ แม้แต่การเทิดพระเกียรติในหลวงอาก็ยังมาดูทีวียังชื่นใจอยู่ ที่ญาติโยมไปประชุมกันรวมกันที่สนามกีฬาของท่านเนวินเนี่ย เมื่อวานก็ดูข่าวข่าวช่องสาม เขาก็พูดอันยิ่งใหญ่บุรีรัมย์เนี่ย ทำอะไรไม่เคยน้อยหน้า ทำอะไรไม่เคยน้อยหน้าคำว่าบุรีรัมย์ทำอะไรไม่เคยน้อยหน้า <laughs> นะอันนี้ดูข่าวเดือนออกนะ ดูประชาชนเสื้อเหลืองนี่เต็ม ไปกันด้วยใจ ลมหายใจของแผ่นดิน นี่โยม ทีนี้เรามาบวชพระก็เช่นเดียวกัน นะบวชพระนี่ปกติเราเป็นห่วง ห่วงนักห่วงหนาจะมีใครมาบวชไหมเนาะจะได้ไหมเนาะต้องขอจากทางผู้ใหญ่ ถ้าไม่ได้จริงๆก็ขอผู้ช่วยหมู่บ้านละหนึ่งคนอย่างเงี้ย ขอ แต่ที่จริงแล้วพอถึงวันจริงๆเราได้ถึงยี่สิบเก้ารูป ยี่สิบเก้าองค์ ถือว่าเป็นบุญ เนี่ยเรียกว่ามาแสดงออกนิมิตคำว่านิมิตคือเราเอาองค์สมพระพุทธในหลวงของเราเป็นเครื่องหมาย เป็นเครื่องหมายที่ดี เราก็เอานิมิตนั้นกตัญญู เรารู้ว่าท่านเป็นผู้ที่ปกครองแผ่นดินเราท่านทั้งหลายได้อยู่สุขสบาย ก็เพราะในหลวงของเรา เมื่อเรารู้อย่างนี้เรารู้เฉยๆถ้าเราไม่ตอบแทนคุณก็ไม่เกิดประโยชน์ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องตอบแทนคุณก็คือการเสียภาษี เสียภาษีให้แผ่นดินนี่ก็ถือว่าเราได้ตอบแทนคุณเหมือนกัน แต่เราท่านทั้งหลายถ้าเราไม่เสียภาษีอากรต่างๆก็ถือว่าเราเป็นบุคคลที่ไม่คิดตอบแทนคุณท่านเห็นแก่ตัวว่าอย่างนี้ก็ได้แต่เราท่านทั้งหลายหนึ่งเราก็ต้องเสียภาษีเสียภาษีอากรต่างๆคือการตอบแทนแผ่นดิน นี่คือจุดหนึ่งถ้าเรารู้เฉยๆว่าแผ่นดินของเราอยู่เย็นเป็นสุขโดยมีในหลวงเป็นพระมหากษัตริย์เรารู้อย่างนี้แต่เราไม่เคยทำหน้าที่ของเราเลย ก็แค่รู้ก็ไม่เกิดประโยชน์ แต่ทีนี้เราท่านทั้งหลายมารู้ว่าเราหาวิธีการต่างๆหาวิธีการต่างๆในการที่จะตอบแทนคุณ เรียกว่ากตัญญูรู้คุณแล้วทีนี้รู้คุณท่านว่าท่านเคยให้ เคยให้อันนี้แก่เรา ให้อะไรบ้างให้เราได้อยู่เย็นเป็นสุขก็เพราะในหลวงของเรา ก็รู้รู้เราก็หาวิธีการตอบแทน วันนี้ หรือที่ผ่านผ่านมาที่เราทำบุญตักบาตรวันเกิดของท่านในหลวง เดือนกรกฎาคมก็ดีวันที่ยี่สิบแปดที่เรา มีทางท่านนายอำเภอท่านเป็นผู้นำทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์องค์พระสามเณรที่ทางอำเภอ นี่เรียกว่าตอบแทนคุณในวันเกิดของท่าน ยิ่งไปกว่านี้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เรามาตอบแทนแสดงออกซึ่งความกตัญญูนี่ภาพนี่โยม ภาพที่เราทำบุญตักบาตรเมื่อเช้านี่ อาตมาคิดว่าต้องไปทั่ว ราชอาณาจักรหรือไปทั่วประเทศก็ได้ ก็มีผู้ถ่ายทำถ่ายทำวิดีโอหรือว่าเดี๋ยวนี้มันไว เรื่องข่าวสารต่างๆนี่ไว แต่เมื่อเช้านี่อาจเราอาจจะเออรู้ทั่วถึง พระเดชพระการท่านก็ได้ ก็ได้นะแต่เราก็ได้ หรืออย่างน้อยๆเราก็รู้ว่าชาวโลกเห็นเรา ว่าชาวอำเภอชำนิโดย มีการนำของท่านนายอำเภออาวุโสและคณะข้าราชการทุกท่าน ได้มาร่วมกันทำบุญตักบาตรเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบของเรา ให้ท่านได้อยู่เย็นเป็นสุข นี่ เราจะเห็นนะโยมนะฉะนั้นเราจงภูมิใจ จงดีใจ เบิกบานใจว่าเราท่านทั้งหลายเกิดมาในประเทศไทยนี่ก็ถือว่าไม่เสียทีที่ได้เกิดมา นี่เราจงภูมิใจ กตเวทีคือการตอบแทนอย่างวันนี้เราท่านทั้งหลาย ได้มาตอบแทนคุณแผ่นดิน ไม่ได้มากก็ได้น้อยแต่อาถือว่าญาติโยมที่มาหลายท่านเนี่ยอย่างน้อยก็ วันนี้วันเสาร์นี่ อย่างคณะญาติโยมที่เป็นข้าราชการต้องได้พักผ่อนแต่ไม่พักต้องมาทำบุญ เทิดพระเกียรติแสดงออกเรียกว่ามาแสดงออกซึ่งความกตเวทีการตอบแทนคุณ ถ้าเรารู้จักคุณพ่อคุณแม่เรารู้จักว่าท่านนี้เป็นคุณพ่อนี่เป็นจักรู้จักคุณแม่ แต่เราไม่เคยกราบไม่เคยไหว้พ่อไหว้แม่ไม่เคยซื้อข้าวซื้อของให้พ่อให้แม่เลยก็ไม่มันก็ไม่เกิดประโยชน์รู้จักเฉยๆเช่นเดียวกันกับเรารู้จักคุณของแผ่นดินรู้จักพระมหากษัตริย์ของเรา แต่เราไม่เคยตอบแทนอะไรท่านเลย แม้แต่พัน สงสัย คนจะดัง จะดังนี่ก็อย่างนี้แหละโยมเออจะดังบ้างจะดีบ้างแล้วเขาก็เครื่องขยายตัด สงสัยเจ้าของเครื่องขยายนี่จะแกล้งก็ไม่รู้เนาะ <laughs> อันนี้นิดหนึ่งเห็นหลวงพ่อหลายๆรูปอิ่มแล้วนี่เรียกว่าเราตอบแทนคุณ กตเวทีคือการตอบแทนคุณอาตมาก็พูดแต่เรื่องคุณเรื่องบาปเรื่องคุณเมื่อวานนี่ การบวชนิโยม การบวชไม่ว่าเราจะบวชพระอยู่ที่บ้านก็ดี บวชอยู่ที่วัดก็ดีเมื่อวานนี่ก็ทาง ท่านพระครูท่านได้จัดฉลอง เรียกว่าฉลองนิมนต์พระมาเทศโอ้เมื่อวานนี่ท่านเสียงดีดีมาจากโคราช เรียกว่าทำไมต้องฉลอง คือได้ทำแล้วก็ทำให้ให้หมด ทำไม่ได้ฉลองเนี่ยมันมันตะกิดตะขวงใจ แล้วเมื่อวานนี่ท่านก็เทศนาน พอสมควร เกือบสามชั่วโมงมั้ง <laughs> ท่านเทศเรื่องบุญคุณเรื่องคุณท่านก็พูดหลายๆอย่าง นี่เรียกว่า ท่านพระครูอินทุท่านก็คิดถึงอยากจะฉลอง เมื่อบวชมาแล้วให้ได้ฉลอง ไม่ได้ฉลองก็เหมือนมันมีอะไรอยู่ในคาอกคาใจ ฉะนั้นโยมก็คิดเลยโยมเด้ออนุโมทนากับท่านด้วยเมื่อวานท่านได้จัดฉลองให้พระภิกษุสงฆ์ที่บวชใน บวชเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงก็ได้จัดฉลองให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ดีใจ ใครอยากจะลาสิกขาก็ลาใครไม่อยากลาก็อยู่ต่อไป แต่เห็นผู้ที่สมัครอยู่ ถึงสิบสี่ท่านด้วยกัน สิบห้าท่าน กลับบ้าน นะกลับบ้านเป็นห่วง ไอ้ตอนอยู่บ้านไม่ค่อยเป็นห่วงบ้านดอกโยมไอ้ตอนมาบวชเป็นห่วงเป็นห่วง เออ หัวหมามันจะไปเห่าเราะขาเนี่ยเขาโทษโทษ นะโอ้ตัวนั้นก็ไม่ดีตัวนี้ก็ไม่ดีเราเสียเซลล์ บางคนเขาพูดกันเล่นอย่างไงนะ นั่นอันนี้พูดนิดหนึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งในการถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลแล้วแหละ อย่างเห็นหลวงพ่อหลวงพี่ ก็มีอายุมีมีอายุมีพรรษาก็มีอายุมาก มีอายุน้อยแต่ว่าก็ถือว่าเพิ่งเป็นพรรษาเพิ่งเริ่มเป็นพรรษานี่ก็ถือว่าเป็นบุญ นะโยมนะฉะนั้น พระ บวชใหม่เราก็ภูมิใจนะเราจะภูมิใจว่าเราบวชในคราวครั้งนี้ก็มีทางท่านนายอำเภอผู้เป็นประธาน แล้วเราได้บวชเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงของเรา ให้เราภาคภูมิใจแล้วก็พระ ที่ท่านสอนเราทุกวันทุกวันสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็น สอนเพื่อเราให้ประพฤติปฏิบัติธรรมแนะนำอาตมานั่งดูที่เขาถ่ายทอดเมื่อวานที่เขามีการถ่ายรูปสัมภาษณ์พวกเราชื่นใจ เห็นหลายๆองค์เนี่ยพวกเราชื่นใจเห็นสัมภาษณ์เห็นท่านสัมภาษณ์แล้วถ่ายเป็นวิดีโอเข้าไปในกลุ่มก็ชื่นใจก็ต้องขอบอกขอบใจพระที่เป็นพระวิทยากรควบคุมดูแลแทน แทนคณะสงฆ์ได้อย่างดี แทนคณะสงฆ์ได้อย่างดีก็ถือว่าสิ่งไหนที่ อันไหนมันดีเราก็นำไปประพฤติปฏิบัติอันไหนไม่ดีเราก็อย่าเอาไปนะ อันไหนมันดีเราก็เอาไปอันไหนไม่ดีเราก็ อย่าเอาไป นี่เป็นต้นฉะนั้นเราจงภาคภูมิใจคณะญาติโยมชาวอำเภอชำนิเรา จงภาคภูมิใจว่าเรามี ท่านนายอำเภอก็ไม่เคยทอดทิ้งประชาชน ดูแลไม่ว่าวัดวาอารามต่างๆท่านก็ไปตลอดไม่เคยทอดทิ้งว่าวัดไหนมีงานบอกท่านท่านก็ไป ยกเว้นว่าติดงานติดธุระอันเป็นเรื่องจำเป็นอันนี้ท่านก็เอาใจใส่ ดูแลต่างๆได้ พระที่บวชมาก็ได้อยู่เย็นเป็นสุขก็เพราะประชาชนให้การสนับสนุน วัดเราจะดีขนาดไหนก็ตาม แต่ไม่มีญาติโยมสนับสนุนพระเราก็อยู่ไม่ได้ ทำไปไม่ได้อยู่ไม่ได้นั่นถือว่าเราท่านทั้งหลาย ให้การสนับสนุนเป็นเป็นอย่างดีแล้วก็ได้ช่วยเหลืออุปถากอุปถัมภ์พระสงฆ์ นี่ถือว่าพระจึงได้อยู่เป็นสุขได้อยู่สบายได้ทำภารกิจของสงฆ์ ได้ทำภารกิจของสงฆ์เอาละ ก็อาตมาได้ พูดถึงการ เอา เอา เอาในหลวงเป็นที่ตั้ง มาก็รู้คุณ ต่อมาว่าเราท่านทั้งหลายได้ตอบแทนคุณ เรียกว่านิมิตตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวที นิมิตคือเครื่องหมายกตัญญูคือ รู้คุณกตเวทีคือการตอบแทนคุณ ฉะนั้นพระธรรมเทศนาที่อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงมาก็เป็นปกิณกะเล็กๆน้อยๆก็เห็นว่าเวลาพอสมควร ขอสมมติยุติพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้ เทศนาภาษาในในท้ายที่สุดยุติลงในพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขออำนวยอวยพรให้พระภิกษุสงฆ์ที่บวชเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวง จงได้ดวงตาเห็นธรรมตลอดทั้งคณะญาติโยม ก็เพราะทางท่านนายอำเภอผู้อาวุโสแล้วก็ข้าราชการทุกคน ชาวบ้านเราทุกหมู่เหล่าจงอยู่เย็นเป็นสุขเป็นร่มโพร่มไทรเป็นแบบอย่างของลูกของหลานสืบต่อไป บุญกุศลอันใดเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นในวันนี้ก็จงเป็นผลสำเร็จจ เป็นผลสำเร็จดังที่ตนมุ่งมั่นปรารถนาโดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่าน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี
สาธุ
้
อ่ะครับ เรียนเชิญผู้นำของเรานะครับจับต้นพระป่า นะครับเพื่อจะทำกล่าว ถวายพระป่านะครับพร้อมจตุปัจจัยนะครับที่พี่น้อง ได้ร่วมโมทนา นะครับเป็นค่าน้ำค่าไฟ นะครับ เอาเรียนเชิญนายอำเภอเลยครับ
เอาไว้นั่นแหละเป็น ใช่นะอำเภอ เดี๋ยวจะพาตาย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต ปังสกุลจีวรานิสปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิปังสกุลจีวรานิสปริวารานิปฏิคันหาตุอามหากังทีครตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าบังสกุลจีวรผ้าป่ากับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าบังสกุลจีวรกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ สุทินังวัตเมธานังปัจจัยทานังอาสวัคยวหังนิพพานังโหตุทุติยัมปิสุทินังวัตเมธานังปัจจัยทานังอาสวัคยวหังนิพพานังโหตุตติยัมปิสุทินังวัตเมธานังปัจจัยทานังอาสวัคยวหังนิพพานังโหตุ
เอาไว้เอาวางไว้ตรงนั้นเอาไว้ก่อนนะ